สวัสดีครับผม Ironjames Channel ครับ วันนี้เราจะมาลองน้ำยาครับผม ตัวนี้เป็นน้ำยาสำหรับ กำจัดคราบ ซีเมนต์นะครับ คราบยาแนวนะครับผมพอดีว่า กระเบื้องที่ปูเป็นกระเบื้องหยาบนะครับ พอยาแนวเข้าไปโดนผิวกระเบื้องนะครับ ก็จะเป็นออกด้านๆด่างๆแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะทำการ ใช้น้ำยาตัวนี้นะครับ ในการลง บอกทิ้งไว้ 5 นาทีนะครับ ทาแล้วทิ้งไว้ 5 นาทีนะครับ แล้วก็ขัดแล้วก็ล้างออกนะครับผมว่า คราบด่างพวกนี้มันจะหายไปไหมนะครับผมเดี๋ยวไปลองกันเลยนะครับนี่ครับ ดูข้างบ้านกันหน่อยนะครับ ว่าคราบด่างๆพวกนี้ถ้าเป็นกระเบื้องนี่ครับ เป็นกระเบื้องที่เป็นกระเบื้องหยาบๆพวกนี้ครับเนี่ยถ้าเป็นยาแนวนะครับ จะออกคราบด่างๆแบบนี้นะครับ มันจะขัดไม่ออกนะครับผม เดี๋ยวจะไปลองน้ำยากันครับว่าใช้ได้ไหมนะครับนี่ครับว่ามันจะหายไหมนะครับ เดี๋ยวไปลองกันเลยครับผม นี่ครับน้ำยาครับผมเทลงไปก็ใช้แปรงชุบนะครับ ทาไปเลยครับทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีครับผม แล้วก็ใช้น้ำล้างออกนะครับ ให้มันแช่ไว้ ดูจะได้ผลไหมนะครับ นี่นะครับ เราก็จะทาให้ทั่วเลยครับ นี่แล้วก็ จะแซะขี้ ยาแนวที่มันยังไม่หมดออกก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทาน้ำยาไป เลงไปเลยครับทาแบบนี้ครับ
เราไปเขาครับซ้ำรอบ
นี่แช่ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราแช่ไว้ก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้น้ำเขาล้างดูอีกทีว่า จะขาวจั๊วไหมนะครับ นี่ ลองครับ นี่ก็ทาไว้เมื่อกี้นะน่าจะแห้งแล้วเดี๋ยว ล้างก่อน ครับตอนนี้เราก็ทาจนทั่วแล้วนะครับ เราจะดูว่า จะใช้ได้ไหมนะครับ ว่าจะด่างเหมือนเดิมไหมนะครับ ก็ตอนนี้ก็ขัด ซ้ำอีกรอบนะครับ ตรงนี้การใช้งานอัตราส่วนน้ำยา1ส่วนนะครับ น้ำ1ส่วน แต่ตอนนี้เราเล่นเพียวๆเลยครับ เราเข้มข้น เราชอบเข้มข้นนะครับผม ก็เพราะมันสกปรกหนักนะครับนี่เราก็ขัดเดี๋ยวจะใช้น้ำล้างครับผม มีด้านข้างอีกนิดนึง น้ำยายังเหลือแกลลอนหนึ่งได้อยู่ประมาณ 30-35 ตารางเมตรนะครับ ของเราชุดนี้ก็อยู่ประมาณ30 ตารางเมตรนะครับ ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเนาะ
ไปครับ
ใช้น้ำสะอาดเขาล้างนะครับ นี่ เราก็จะขัดหน้าอีกรอบนึงนะครับผม ใช้น้ำสะอาดล้างขัดนะครับ นี่เขาลงน้ำยาไปแล้วนะครับ เห็นไหมเป็นฟองอยู่นะครับ นี่เป็นฟองน้ำยาก็กลิ่นเอาการเหมือนกันนะครับ ต้องใส่แมสด้วยนะครับผมอันตราย โอ้ ผมว่ามันสะอาดขึ้นนะครับ สะอาดขึ้นด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวต้องดูตอนเราแห้งก่อน แล้วก็ขัดซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อความสวยงาม ครับ
ครับผมแห้งแล้วครับ ก็เห็นภาพด้านบนไหมครับด้านขวามือบนเป็นภาพก่อนครับซ้ายมือเป็นภาพหลังนะครับ แจ่มแจ๋วครับ ใช้งาน ถือว่าโอเคแล้วครับผมกระเบื้องเปลี่ยนสีด้วยนะครับสีสดขึ้นด้วยนะครับดูด้านขวานะครับผม
ไม่หลังครับ
ด้านซ้ายนะครับดูรูปนะครับ กระเบื้องสีสดขึ้นมากเลยครับ ถือว่างานนี้ผ่านนะครับน้ำยาได้ผลดีมากๆครับ ก็ สีกระเบื้องสด ใหม่เหมือนกับก่อนที่จะปูเลยนะครับ ก็ก่อนเราส่งงานนะครับล้างกระเบื้องให้ลูกค้าก่อน น้ำยาตัวนี้ช่วยได้ครับ ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ เดี๋ยวไปลองดูด้านข้างบ้านกันครับ ว่าจะดีขึ้นไหมนะครับ แจ๋วเหมือนกันครับ ก่อนกับหลังนะครับ ดูความแตกต่างสีสดขึ้น ไม่ด่างแล้วครับ ครับน้ำยาตัวนี้เป็นที่น่าพอใจมากๆนะครับผลลัพธ์ออกมาสวยวิ้งวังเลยนะครับงานนี้ช่างเจมทำทั้งโครงหลังคาปูกระเบื้องเทพื้นและเหล็กดัดทั้งหลังนะครับผม ส่งงานกันครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ